ในกระบวนการยุติธรรมเด็กและเยาวชน เมื่อเด็กหรือเยาวชนถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดกฎหมาย ก็จะมีการนำตัวเด็กมาดำเนินคดี และศาลเป็นผู้พิจารณาพิพากษา แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเรามีการนำมาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญามาใช้ในชั้นก่อนฟ้อง โดยเรียกง่ายๆว่าการหันเหคดีโดยใช้มาตรการพิเศษ การหันเหคดีโดยใช้มาตรการพิเศษ เป็นมาตรการที่นำมาใช้แก้ไขเด็กหรือเยาวชนที่ทำความผิดในคดีเล็กน้อย เพื่อให้โอกาสเด็กได้กลับตัวกลับใจ และทุกฝ่ายได้รับการชดเชยเยียวยาจากผลกระทบที่เกิดขึ้น หลักเกณฑ์การใช้มาตรการพิเศษ แทนการดำเนินคดีอาญาที่กำหนดไว้ในกฎหมาย 1. เป็นคดีที่มีโทษสูงสุด จำคุกไม่เกิน 5 ปี ไม่ว่าจะมีโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตาม 2. เด็กหรือเยาวชนต้องไม่เคยได้รับโทษจำคุก เว้นแต่กระทำโดยประมาท หรือคดีลหุโทษ 3. ต้องได้รับความยินยอมจากทั้งฝ่ายเด็กหรือเยาวชน และผู้เสียหาย หากมีผู้เสียหาย 4. เด็กหรือเยาวชนสำนึกในการกระทำก่อนฟ้องคดี สำนึกในการกระทำก่อนฟ้องคดีคือ รู้ว่าการที่ตัวเองทำอะไรลงไป และสิ่งนั้นตนไม่มีสิทธิ์กระทำ การกระทำนั้นมีผลกระทบต่อผู้อื่น และรู้สึกเสียใจต่อการกระทำของตนเอง พร้อมทั้งรู้สึกอยากแก้ไขสิ่งที่ได้กระทำลงไป และตั้งใจว่าจะไม่กระทำอีก โดยขั้นตอนของการหันเหคดี โดยใช้มาตรการพิเศษ มีดังนี้ 1. เด็กหรือเยาวชนที่กระทำผิดถูกจับกุมและส่งตัวมายังสถานพินิจ 2. พนักงานคุมประพฤติสืบเสาะข้อเท็จจริง และประเมินร่วมกับนักจิตวิทยา และนักสังคมสงเคราะห์ พิจารณาคุณสมบัติของเด็กหรือเยาวชนว่า เข้าเกณฑ์การใช้มาตรการพิเศษหรือไม่ แล้วนำเสนอผู้อำนวยการสถานพินิจพิจารณา หากผู้อำนวยการพิจารณาเห็นว่าเด็กมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กำหนด และเห็นว่าเด็กหรือเยาวชนอาจกลับตัวเป็นคนดีได้โดยไม่ต้องฟ้อง จะมอบหมายให้ผู้ประสานการประชุม จัดประชุมเพื่อจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูภายใน 30 วัน คุณสมบัติของผู้ประสานการประชุมจำเป็นต้องผ่านการอบรม มีทักษะการพูดคุย รับฟังข้อกังวลและข้อเสนอแนะของแต่ละฝ่าย เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการจัดการประชุม และจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู 4. โดยผู้ประสานการประชุมจะดำเนินการทำหนังสือแจ้งให้ตำรวจเพื่องดสอบปากคำเด็กหรือเยาวชนหรือดำเนินการใดๆ 5. ผู้ประสานการประชุมจะจัดเตรียมข้อมูลพร้อมเชิญผู้เกี่ยวข้องได้แก่ 1. ฝ่ายเด็กหรือเยาวชนผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดกรณีมีผู้เสียหายก็จะมีการเชิญผู้เสียหายและในกรณีผู้เสียหายเป็นเด็กหรือเยาวชนก็อาจเชิญผู้ปกครองของผู้เสียหายมาประชุมร่วมกัน 2. นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ และผู้ที่อาจเชิญเข้าร่วมได้ได้แก่พนักงานอัยการผู้แทนชุมชนพนักงานสอบสวนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำความผิดทั้งนี้เพื่อให้แต่ละฝ่ายได้มีโอกาสบอกเล่าเรื่องราวของตนเองและร่วมกันจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู โดยแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูนี้มีจุดมุ่งหมายที่สำคัญ 4 ประการคือ 1. แก้ไขปรับเปลี่ยนความประพฤติของเด็กหรือเยาวชน 2. บรรเทาทดแทนหรือชดเชยความเสียหายแก่ผู้เสียหาย 3. สร้างความปลอดภัยแก่ชุมชนและสังคม 4. พัฒนาตัวเองให้น่าเชื่อถือว่าจะไม่กระทำผิดอีก และลักษณะของแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูต้อง 1. ไม่จำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของเด็กหรือเยาวชน 2. ไม่เป็นการละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ 3. กำหนดให้งานบริการสังคมไม่เกิน 30 ชั่วโมง 4. ระยะเวลาการปฏิบัติตามแผนต้องมีความเหมาะสม แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน 1 ปี 6. เมื่อที่ประชุมร่วมกันจัดทำแผนเรียบร้อยแล้ว ผู้อำนวยการจะส่งแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูให้อัยการพิจารณาให้ความเห็น 7. เมื่อพนักงานอัยการได้รับแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูและความเห็นของผู้อำนวยการสถานพินิจแล้วหากมีข้อสงสัยอาจสอบถามผู้อำนวยการสถานพินิจหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการพิจารณาได้ 8. ถ้าพนักงานอัยการเห็นว่าแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูได้เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กหรือเยาวชนและประโยชน์แห่งความยุติธรรม พนักงานอัยการเห็นชอบกับแผนดังกล่าวให้มีการดำเนินการตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูทันที แต่ถ้าอัยการไม่เห็นชอบให้กลับไปดำเนินคดีตามปกติ 9. จากนั้นสถานพินิจจะรายงานให้ศาลทราบ 10. ศาลจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดทำแผนมาสอบถาม 11. หากเด็กและผู้ปกครองปฏิบัติตามแผนครบถ้วนผู้อำนวยการสถานพินิจจัดทำรายงานเสนอต่อพนักงานอัยการเพื่อพิจารณายุติการดำเนินคดี 12. ในกรณีที่เด็กหรือเยาวชนไม่ปฏิบัติตามแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ก็จะถูกส่งกลับดำเนินคดีตามปกติ ข้อดีของการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญาในชั้นก่อนฟ้อง เด็กและเยาวชนได้รับโอกาสในการกลับตนเป็นคนดีโดยไม่ถูกฟ้องคดี ผู้เสียหายได้มีโอกาสพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวและผลกระทบที่เกิดขึ้น และสังคมได้เด็กกลับมาเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนและสังคม การหันเหคดีโดยการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีอาญาในชั้นก่อนฟ้องเป็นมาตรการของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่ใช้ในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูหากเด็กและเยาวชนกระทำความผิดเล็กน้อยและสำนึกผิดในการกระทำและได้รับความยินยอมจากผู้เสียหายหากมีที่จะให้จัดทำแผนในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ซึ่งในส่วนของการจัดทำแผนนั้นผู้ประสานการประชุมซึ่งเป็นบุคลากรของสถานพินิจจะเชิญเด็กผู้เสียหายพนักงานอัยการนักวิชาชีพและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมเพื่อวางแผนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กหรือเยาวชนร่วมกันโดยอาจกำหนดแนวทางให้เด็กหรือเยาวชนปฏิบัติหรือให้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ไม่เกิน30ชั่วโมง ซึ่งหากแผนสำเร็จพนักงานอัยการเห็นชอบ และเด็กหรือเยาวชนปฏิบัติตามแผนได้ อัยการจะมีคำสั่งไม่ฟ้อง ทั้งนี้ผลจากการวิจัยพบว่าการใช้มาตรการพิเศษแทนการดำเนินคดีมีข้อดีหลายประการข้อดีสำหรับเด็กคือ เด็กจะไม่ได้รับผลกระทบจากการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอีกทั้งยังเป็นการให้โอกาสเด็กและเยาวชนในการกลับตนเป็นคนดีเป็นที่ยอมรับของสังคมและที่สำคัญเด็กที่ได้รับการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูจะช่วยลดความเสี่ยงในการที่เด็กจะกระทำความผิดซ้ำ และข้อดีในส่วนของผู้เสียหายคือ ผู้เสียหายจะได้มีโอกาสพูดคุยและบอกเล่าเรื่องราวและผลกระทบที่เกิดขึ้น และจะได้มีโอกาสให้ข้อเสนอแนะในการแก้ไขฟื้นฟูเด็กและสิ่งที่ต้องการได้รับเพื่อเป็นการเยียวยาหรือทดแทนความเสียหายที่เกิดขึ้น และข้อดีในส่วนของชุมชนและสังคมคือ ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมเด็กและเยาวชนในชุมชนที่อาจเกิดขึ้นได้อีก และยังช่วยให้เกิดความปรองดอง สมานฉันท์กัน ทำให้ในชุมชนจะได้มีความปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งเด็กก็ยังสามารถกลับมาเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนและสังคมได้ ทั้งนี้เพราะเด็กได้รับโอกาสในการกลับตัวให้เป็นคนดี โดยไม่ต้องถูกฟ้องคดี เด็กจะได้เรียนรู้ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง และได้มีโอกาสในการชดเชยเยียวยาให้แก่ผู้เสียหาย ในกรณีมีผู้เสียหาย หรือผู้ได้รับผลกระทบ ซึ่งการได้รับโอกาสจากชุมชนและสังคมนี้ จะช่วยในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองทำให้สามารถกลับมาอยู่ในครอบครัวชุมชนและสังคมของตนเองอีกครั้ง เมื่อทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกัน ความขัดแย้งทั้งหมดก็จะคลี่คลาย และนำไปสู่ความสมานฉันท์ระหว่างคนในชุมชนและสังคม และยังเป็นการให้โอกาสเด็กและเยาวชนได้กลับตัวกลับใจ กลับมาเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าต่อครอบครัว ชุมชน และสังคมต่อไป